ปิ้งย่างเกาหลีเจ้าแรกในพนัสนิคม ต้องนี่เลย จังกึมมาชินชอยโย เป็นร้านปิ้งย่างนั่งทานในห้องแอร์
อย่างแรกกิ๊กแนะนำให้ติ๊กเลือกเมนูตรงนี้ก่อนนะคะ จะมีเครื่องเคียงและของทานเล่นรวมถึงเนื้อด้วย ผักต่างๆ เรามาเลือกคีบที่ตู้นี้ได้เลย จังกึมไม่ได้มีแค่เตาปิ้งย่างนะคะ มีหม้อต้มด้วยและยังมีกิมจิให้เลือกถึง สาม แบบดูสดและกรอบมาก
ผัก
น้ำเปล่าฟรี มี refill เครื่องดื่มแบบขวด น้ำจิ้มทีเด็ดซัมจังตักไปเยอะๆเลย บาร์บีคิวจิ้มแจ่วและซีฟู้ด เพิ่มเติมความแซ่บได้ตามใจชอบ 잘 먹겠습니다 เมื่อของมาครบแล้วสายเนื้ออย่างกิ๊กขอเริ่มกินเนื้อก่อนเลยนะ เพิ่งรู้ว่ากระเทียมเนี่ยถ้าเอาไปย่างมันจะให้รสชาติหวานนะคะ ทุกคนลองดูได้นะ นี่เลยนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดซัมจังที่กิ๊กบอกนะคะ อร่อยมากแล้วก็เข้ากันได้ดีกับเนื้อสุดๆ คน love เนื้ออย่างกิ๊กนะคะ บอกเลยว่าการกินเนื้อห่อผักนี่คือ the best คือที่หนึ่งในใจกิ๊กเลยค่ะ จันจบของคาวด้วยกุ้งดองนะคะ หมักซอสได้เข้าเนื้อมาก ปิดท้ายด้วยของหวานไอศครีมตักท็อปปิ้งฉ่ำๆและซอสช็อกโกแลตหรือใครจะทานแบบแท่งก็ได้นะคะ การเดินทางมาถึงสี่แยกพนัสนะคะ อยู่ติดกับชาบูอินดี้ หรือจะ search หาใน จี พี เอส ก็ได้นะ พิมพ์คำว่าจังกึมก็ขึ้นมาแล้วค่ะ